สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายมินิโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Unic นะครับรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่าน Wi-Fi ได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ power on นะครับคุณผู้ชมครับ ฉายใส่กำแพงเลยนะครับระยะก็ไม่ห่างไกลนี่ครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ สภาพเครื่องก็ขนาดเปิดไฟก็ถือว่า ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ขนาดเราเปิดไฟฉายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดูภาพนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับนะครับปรับโหมดนะครับ ปรับให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ปรับความคมชัดก็คือตรงนี้นะครับเลนปรับเลนตรงนี้นะครับให้มันคมชัดนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้มันเบลอๆอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอาให้ชัดเลยนะครับชัดของเราเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าชัดแล้วนะครับเอาตัวหนังสือชัดก็แสดงว่าเวลาฉายหนังมันก็ต้องชัดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเอาตัวหนังสือให้ชัดแจ่มแจ้งเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ขนาดเปิดไฟนะครับผมเปิดไฟนีออนนะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่องเล่น Blu-ray นะครับในการเล่นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะกดที่คำว่าซอสนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปหา สาย HDMI นะครับนี่ครับ ตอนนี้มันอยู่ USB แล้วก็มา AV นะครับ AV ก็มา HDMI แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากด HDMI นี่ครับโลโก้ของ Pioneer มันก็จะขึ้นนะครับเนื่องจากว่าผมใช้เจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc Pioneer นะครับในการ เล่นแผ่นนะครับแผ่น Blu-ray นะครับแล้วก็เชื่อมต่อสาย HDMI เข้ามายังโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะกด play นะครับคุณผู้ชมครับใส่แผ่นก่อนนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่แผ่นนะครับขออภัย สักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้ก่อน นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้โลโก้ Pioneer ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ฉายกลางวันนะครับแต่ในห้องวันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มๆนะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะ เป็นมืดๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโลโก้ Pioneer นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะกด play นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวจะกด play นะครับผมจะกด enter แล้วก็ play ไปนะครับมันเมื่อสักครู่นี้มันเตือนขึ้นมานี่ครับ ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับที่เราจะฉายนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ฉายได้จอใหญ่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เล่นจากเครื่องเล่น Blu-ray Disc เครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับเจ้า Unic ตัวนี้นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถือว่าสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือโปรเจคเตอร์นะครับมินิโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ Unic นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือมินิโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Unic นะครับ 1,200 ลูเมนนะครับตัวนี้นะครับ ภาพก็พอดูได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อันนี้ฉายกลางวันแต่ว่าวันนี้อากาศครึ้มนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือมินิโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ Unic นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ สภาพแสงมืดๆแบบนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังเปิดจากเครื่องเล่น Blu-ray Disc เครื่องนี้นะครับนำสัญญาณมาเข้ายังโปรเจคเตอร์นะครับผ่านสาย HDMI นะครับคุณผู้ชมครับมายังโปรเจคเตอร์นะครับมินิโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Unic นะครับคุณผู้ชมครับ ฉายกลางคืนแบบนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับถือว่า สุดยอดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับภาพก็สวยงามนะครับขนาดเป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าไม่เลวนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ขาย 1,600 บาทนะครับผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ช่อง sisaket Channel นะครับที่ 0815851998 นะครับย้ำนะครับโทร 0815851998 นะครับขาย 1,600 บาทนะครับจากศรีสะเกษ Channel นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจากเดชชาติพวงเกตนะครับ sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ